หากเพื่อนๆจะหาเลนส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ใช้งานได้ทั้งวัน การปกป้องที่ครอบคลุมเลนส์ Blueblock Auto คือคำตอบครับ มันก็คือการนำเอาคุณสมบัติของ Blueblock และเลนส์ Auto มารวมกันนั่นเองครับผม ก็คือช่วยป้องกันรังสี UV 400 ได้ 100% และแสงสีฟ้าได้ 95% ปัจจุบันยังไม่มีเลนส์ชนิดไหนที่กรองแสงสีฟ้าได้ 100% ครับ ถ้าได้ยินสรรพคุณแบบนี้แสดงว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องผู้บริโภคควรชั่งใจก่อนครับ เมื่อโดนรังสี UV จากแสงแดดเลนส์จะเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นครับ ยิ่งความเข้มข้นของรังสี UV ณ ขณะนั้นเนี่ยมีความเข้มข้นสูงเลนส์ก็จะยิ่งเปลี่ยนสีเข้มขึ้นตามไปด้วยครับ แต่ความเข้มนั้นจะมี limit ของมันอยู่ ความเข้มจะไม่สามารถเทียบเท่ากับแว่นกันแดดได้ ความเข้มจะอยู่ในระดับมาตรฐานเพียงเท่านั้นครับผม ถ้าท่านต้องการเลนส์ที่เปลี่ยนสีเข้มจัดๆเลย จะแนะนำเป็นตระกูล Dark Booster ครับ และแน่นอนเลนส์พวกนี้จะเคลือบผิว coat เพื่อช่วยในเรื่องของการลดรอยขีดข่วน ผิวเลนส์จะลื่นเช็ดทำความสะอาดง่ายครับ เลนส์ชนิดนี้เหมาะกับผู้ที่เน้นใช้งานหน้าจอคอมมือถือเป็นระยะเวลานานๆและทุกวัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเลนส์ที่ปกป้องได้อย่างครอบคลุม ใช้งานได้ทั้งในร่มและก็กลางแจ้งครับผม ไม่ว่าจะเป็นในออฟฟิศในห้องรวมไปถึงใส่กันแดดใส่ขับรถครับ ต้องการให้เลนส์เปลี่ยนสีเพื่อใช้ในการกันแดด ต้องการความสบายตาเวลาที่จะต้องเพ่งอะไรนานๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการอ่านหนังสือ หรือว่ากิจกรรมที่ต้องใช้ดวงตาเป็นระยะเวลานานๆครับ